เอามื้อนี้อังอังเปามาแจกจับเอาว่าได้ได
ขอบใจ
ขอบใจไผ
ขอบใจทุกไป
โอเค ไปอย่าบอกไป อ้าว ตัวเทิงตัวเทิงตัวเทิงเออ
ขอบใจมาดามไก่
Good เอา
ขอบใจเออ ขอบใจมาดามกุ๊กไก่
อืมเอา
ขอบใจมาดามกุ๊กไก่
เออ อ้าวเบิด <laughs> เอาอังเปา
ขอบใจมาดามกุ๊กไก่
ที่ขนมขอบใจ Good เอาใครใครไปไว้ ใครใคร ดีเย้ โอเค โอเค thank you ยังไงดีใจปะ
ดีใจ
ปีหน้าเอาไหมเนาะ ดีใจปะ
ดีใจ
เจ้าเด้ดีใจปะ
ดีใจ
เจ้าเด้
ดีใจ
เจ้าเด้
ดีใจ